คันนี้เลขไมล์เพียง 6,000 กว่ากิโลเท่านั้น เบาะข้างหลังนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีผู้โดยสารมาด้วย เราก็สามารถพับเก็บได้อีกด้วยนะคะ นี่เลย คอนโซลกลางนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 5,990 กว่าบาท ก็ตีเป็นกลมๆก็คือ 6,000 บาทนั่นแหละ ใครที่กำลังมองหารถอีโก้คาร์ราคาประหยัดนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้อยากจะแนะนำเลยรุ่นนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Mirage 1.2 GLX นะคะ คันนี้เป็นสีแดงเดิมนะคะตัดสลับกับสีแดงในการตกแต่งของเขาสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆ คันนี้เลขไมล์เพียง 6,000 กว่ากิโลเท่านั้น ใครที่กำลังหารถคันแรกรายได้ประมาณ 12,000 บาท บอกเลยคันนี้ออกได้ง่ายๆ แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์เดี๋ยวเรามาชมว่าคันนี้น่าสนใจยังไงบ้างนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะคะ ในการตกแต่งของเขานะคะ คันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ สีดำสำหรับคันนี้ยางปี 2021 ติดกับตัวรถมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกคันนี้ก็จะเป็นกระจกสีดำต้องบอกว่าคันนี้สภาพสวยใช้งานค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ได้ความเดิมน็อตไม่ขยับนะคะสำหรับตัวมิราจเองนะคะ เป็นอีโก้คาร์ที่เป็น 5 ประตู แล้วก็ใช้งานค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมัน ในส่วนข้างหลังนะคะ ต้องบอกว่าใครที่ได้อีโก้คาร์แล้วอยากจะบรรจุสัมภาระนะคะ ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้ใช้งานแผ่นนี้สามารถนะคะ เก็บได้นะคะ แล้วก็ตัว เบาะข้างหลังนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีผู้โดยสารมาด้วย เราก็สามารถพับเก็บได้อีกด้วยนะคะ นี่เลยจะเป็นแบบนี้เลยก็สามารถบรรจุสัมภาระได้ในระดับหนึ่งสำหรับใครที่กำลังมองหารถไซส์มินิแล้วสภาพใหม่ๆ อยากแนะนำคันนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยน็อตไม่ขยับนะคะ เดี๋ยวให้น้องแอดมินพาเดินดูเลยนะคะนี่ค่ะ น็อตฝากระโปรงหลังไม่เคยแกะไม่เคยไข แล้วก็สำหรับคันนี้เองเนี่ยใช้งานน้อยมากๆนะคะนี่คือตัวเมคอัพตัวแต้มสีทุกอย่างยังอยู่ครบแล้วการันตีนะคะว่าคันนี้เนี่ยสวยถูกใจแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูภายในของคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าให้ออปชั่นมายังไงบ้างนะคะ เบาะผ้ายังอยู่ในสภาพสวยแล้วก็ใหม่เทียบป้ายแดงได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเลขไมล์เพียง 6,000 กว่ากิโลเท่านั้น เดี๋ยวให้น้องเอ็นมินพามาดูนะคะ นี่เลย ตอนนี้ใช้งานเพียง 6,095 กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับรถปี 2021 บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อย ใครมีน้อยกว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ตัวพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีน สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ก็แน่นอนถ้าเป็นหน้าจอทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อพวกบลูทูธใด ๆ ก็ตาม ก็สามารถที่จะอำนวยความสะดวกในการใช้งานนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ก็แอร์เย็นปกตินะคะ คันนี้นะคะได้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็ภายในค่อนข้างที่จะไม่แคบจนเกินไปนะคะ ถึงจะเป็นรถอีโก้คาร์ไซส์เล็ก แต่ถามว่าในการใช้งานเนี่ยสำหรับ น้องๆที่กำลังที่จะหารถคันแรกนะคะ ก็คันนี้ก็อยากจะแนะนำเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว เครื่องยนต์กันว่าคันนี้เนี่ยสภาพใหม่ขนาดนี้เนี่ยรถมีชนมาหรือเปล่า หรือรถมีตำหนิหรือเปล่า ต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ทุกคนค่ะต้องบอกว่าเครื่องอ่ะค่อนข้างเงียบ แล้วก็นี่เลยฝากระโปรงรถยังไม่เคยแกะยังไม่เคยไขนะคะ ตัว คานหน้าก็คือยังอยู่แบบเดิมๆเลยนะคะ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลย ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ สามารถพูดคุยนะคะ ทักแชทหรือโทรมาหาเราได้นะคะ การันตีรถไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน หากสืบทราบว่ารถคันนี้มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือกอไม้มา เรายินดีซื้อเต็มราคา แล้วก็คันนี้เองนะคะ ผ่านการตรวจ Full Inspection มาเรียบร้อยแล้วก็คือตรวจมาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ 344 จุดนะคะ ก็คันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่ เน้นย้ำคันนี้นะคะ เป็นตัว Mitsubishi Mirage 1.2 นะคะ ตัว GLX คันนี้เลขไมล์เพียง 6,000 กว่ากิโลเท่านั้น รายได้ 12,000 บาทนะคะ ขับรถคันนี้ได้เลย คันนี้ผ่อนเพียง 5,990 กว่าบาท ก็ตีเป็นกลมๆก็คือ 6,000 บาทนั่นแหละนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ก็ฝากคอมเมนต์หรือ inbox มาตามที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ